สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูต้นฤาษีผสมกันนะคะ และก็เทคนิควิธีการดูแลค่ะ เพื่อที่จะให้สีของเขาเข้มนะคะ ส่วนต้นนี้คือต้นฤาษีผสมที่สีไม่เข้มค่ะ จะเอามาให้เพื่อนๆดูเป็นแนวทางค่ะ ต้นนี้สีไม่เข้มสีจืดค่ะ เพราะว่าวิธีการเลี้ยงดูแลคือจะวางไว้ในที่ร่มนะคะ ต้นฤาษีผสมนี้เขาชอบแดดค่ะ อันนี้คือไม่โดนแดดสีของเขาก็จะไม่เข้มสักเท่าไหร่นะคะ แต่มันก็ดูสวยไปอีกแบบค่ะ แล้วก็ส่วนต้นนี้ ต้นนี้กับต้นนี้คือต้นเดียวกันนะคะ แต่ว่าคือจะนำมาให้เพื่อนๆดูเป็นแนวทางค่ะ ส่วนต้นนี้คือปักชำเสร็จแล้วเขาก็ติดรากติดอะไรดีเลยนะคะ แล้วก็เอาไปวางให้เขาโดนแดด โดนแดดจัดๆนะคะ โดนแดดจัดๆทั้งวัน เขาจะกัดสีเข้มค่ะ กัดสีเข้มเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เขาจะกัดสีเข้มประมาณนี้เลยค่ะ มันก็ดูสวยไปทั้งสองแบบ ทั้งสองแบบเลยนะคะ ทั้งสีเข้มแล้วก็สีไม่เข้ม แล้วแต่เพื่อนๆชอบแบบไหน คือถ้าเพื่อนๆชอบแบบสีไม่เข้มก็คือวางไว้ในที่ร่มที่โดนแสงแดดพอรำไรค่ะ แต่ถ้าชอบแบบสีเข้มสีจัดๆมันก็จะเปลี่ยนเป็นไปตามระดับแดดนะคะ ถ้าโดนแดดจัดคือก็จะสีเข้มสวยมากๆ ส่วนวิธีการดูแลรักษารดน้ำเราก็สามารถรดได้ทุกวันค่ะ แล้วก็ถ้าว่าเพื่อนๆมีน้ำหมักหรือว่าอะไรก็ได้คือใส่เอาน้ำหมักใส่ลงไปด้วยนะคะ หนึ่งขวาแล้วก็รดค่ะ การดูแลนะคะ แล้วก็ดินที่ใช้ในการปลูกก็จะเป็นจำพวกดินที่ใช้เป็นดินหมักใบไม้ หมักจากเศษอาหารที่เขาย่อยแล้วนะคะ เขาย่อยหมดความร้อนแล้วสามารถนำมาปลูกต้นไม้ได้ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีเปลือกไข่ก็ทุบเปลือกไข่ให้พอแตกๆนะคะ ใส่ลงไปได้ ใส่ลงไปด้วยได้ด้วยยิ่งดีค่ะ เพราะว่าเขาจะสร้างแคลเซียมให้กับต้นไม้ได้ เดี๋ยวก็จะพามาดูเพื่อนๆดูอีกต้นนะคะ ระหว่างโดนแดดกับไม่โดนแดดนะคะ สีเป็นยังไง ต้นนี้ก็เป็นต้นฤาษีผสมเหมือนกันค่ะ เป็นต้นฤาษีผสมอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ อันนี้ต้นนี้กิ่งนี้เขาไม่โดนแดดค่ะ เขาไม่โดนแดดแต่ก็มีสีสวยเหมือนกันนะคะ แต่ก็สียังจืดอยู่กว่าอีกหนึ่งต้นค่ะ ต้นนี้เขาไม่โดนแดด โดนแดดแต่โดนไม่เยอะเดินพอรำไรค่ะ แต่มาดูอีกต้นหนึ่งนะคะ อีกต้นหนึ่งเขาโดนแดดจัดมาก นี่ค่ะ ต้นนี้เขาโดนแดดจัดมาก โดนแดดทั้งวัน สีของเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เขาจะกัดสีสวยมาก สีเข้มค่ะ อันนี้ก็เป็นฤาษีผสม กิ่งนี้ยังไม่ได้ขยายเลยค่ะ ค่ะ แล้วนี่ก็คือเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเป็นแนวทางให้เพื่อนนะคะ ไม่มากก็น้อยค่ะ ระหว่างเพื่อนๆจะชอบแบบไหนนะคะ ระหว่างสีสดหรือว่าจะสีแบบเข้ม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้เขาเป็นพุ่มสวยนะคะ ต้องเด็ดยอดค่ะ เด็ดยอด พยายามเด็ดยอดนี้นะคะ เขาจะแตกเป็นพุ่มสวยมากๆ แล้วก็ถ้าไม่อยากให้ต้นโทรมจนเกินไปก็ถ้ามีดอกเราต้องเด็ดดอกออกนะคะ เพราะว่าดอกนั้นคือจะทำให้ต้นของเขาโทรมได้ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากให้ เป็นเมล็ดพันธุ์เพื่อที่จะเอาไว้ขยายต่อก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร แต่ส่วนมากต้นฤาษีผสมนี้เขา จะขยายด้วยกิ่งนะคะ คือมันจะเร็วกว่าค่ะ แล้วก็ง่ายติดง่าย การขยายง่ายด้วยเหมือนกันค่ะ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ